สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ จะใช้อยู่ที่2สี แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 75 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 8 เส้นนะคะ ที่ความยาว 30 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4จะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้างดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะสอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะกดๆจับๆให้กระชับได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาเอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมาเอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่4ด้านบนวางลงมาเอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะคะ เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะในแบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้ได้ในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะเส้นที่2จะสวมเอาเส้นที่1ในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ มองเข้าไปดูด้านในได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกช่องที่เราจะเสียบลงมานะคะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ นี่นะทีนี้เราก็จะมาไล่จับทั้ง8เส้นนะคะไล่เรียงลงมาเลยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้นะคล้ายๆดอกกุหลาบตูมนะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตรงนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างค่ะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ นี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงลงมานะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ กดลงไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเนี่ยนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่นะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานี่นะคะ พาดขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะ ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นที่เราพาดขึ้นไปนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง จับเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่เลยนะ ใต้เส้นนี้เลยนะคะ มองเห็นไหม แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่8นี้นะคะจะจับเอาเส้นแรกนี้นะสอดลอดผ่านลงมาในลักษณะนี้นะคะ มองตรงตัวดอกนะแล้วก็เสียบลอดผ่านลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับทั้ง8เส้นนะคะให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะจะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะนี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะนี่นะคะลอดผ่านลงมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะ นี่นะคะลอดผ่านลงมาเลย แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกมินตรา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงเป็นลายดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ